ค่ะ จากจังหวัดปทุมธานีนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ
ความมีน้ำใจของคนไทยนะคะ ยังมีให้พบเห็นเสมอค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นอย่างที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันนะคะทำอาหารนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ นางจันทรัตน์ไตรติลานันท์นะคะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็นำเจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ร่วมกับหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี นะคะ สโมสรไลออนฉะเชิงเทราสมาคมชาวฉะเชิงเทราแล้วก็สภาวัฒนธรรมไทยจีน และส่งเสริมความสัมพันธ์ รวมถึงชมรมโรงสีข้าวจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ชมรมวิ่งแปดริ้วนะคะ ร่วมกันค่ะ ประกอบอาหารปรุงสุกภายใต้โครงการหอการค้าปันสุข ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ เพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนณหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้ยังมีการมอบข้าวสารเนื้อสัตว์ผักแล้วก็ขนม เพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครอีกด้วยค่ะ